ทำอะไรเนี่ยฮะมานั่งซุ่มทำอะไรเนี่ย
กำลังมุ่นนก
นี่ครับ ดู feel การลุ้นนกจานเอ็มครับนี่ครับ ย้ายหมายนะครับพี่น้อง
สามปุกสามปุก
อันนี้ไม่ใช่สามนะ นี่ครับเจ้าบาโวนะครับมีนกป่ามาร่วมแล้วเอ้า
อู้ไปครับ
ตกใจรถกำลังจะลงเมื่อกี้นี่ เอาเดี๋ยวรอใหม่ครับ ตัวเมียยังอยู่นะครับนี่ เอ้ยมันนี่มันนกเขาไฟนี่หว่า
อู้
อู้กำลังถีลงนอมาหันเนาะ
อืม
รถมาพอดี
ยังดี
ส่วนผมขึ้นเจ้าลมหวนตรงนู้นนะครับ มีนกสามกุกเต็มขันอยู่ขันอยู่ด้านในนู่นครับนู่น อู้อยู่ผุนอยู่เล็กๆผุนครับ ขึ้นเจ้าลมหวนตรงเสาเล็กนี่ครับเสาเตี้ยๆนี่ เอาลุ้นกันครับลุ้นกันยาวๆเอาลุ้นกันใหม่ครับมาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้เสียงกลางเลยตัวนี้ มันเหมือนจะลงอยู่นะเหมือนหวงถิ่น
แม่น
นั่นน่ะกลมซองอยู่ด้วยนั่นเอา เอาเอาแล้วลงแล้ว พับ เอาละครับโยกใส่กันแล้ว
เอาได้นกซ้ำแล้วบัดนี้
นั่นนะ
ถ้ารถบ่มาก่อนนะ
ตรงนี้มีก่อสร้างนะครับพี่น้อง เขาทำงานก่อสร้างอยู่ ถ้าไม่รีบปิดเกมนี้โอกาสได้ยากเหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยครับเวลารถมานกค่อนข้างระแวงนะครับเนี่ย เอาละโล่งๆแล้วมาก่อนเร็วๆ บาโวยังเป็นนกใหม่อยู่นะครับยังดึงนกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
รถก็มาพอดี
นั่นรถไหม้เหรอหนีอีกซะนอนะ เอาบ่หนีบ่หนีบ่หนีอย่าหนีอย่าหนี พับ พับเอาไกลแล้ว เป็นพเนียดทางเดียวนะครับชานปรับ มันเดออกมาด้านไหนเนี่ย
ทางพุ่น
ออกไปทางนู้นนะ
พอดีละทางนั้นน่ะ
หันหัวไปแล้วครับ
อุ้ย อุ้ยใจตุบตับตุบตับ
ในนกซ้ำเลยเนี่ยตัวนี้จานเอ็มได้นกช้ำแน่ครับนี่
อืมเสียงดีเสียงดี โดดไหมโดดไหม
โดดโดดทางพุ่นพับ
โอ้ใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ <laughs>
หานกมาสู้ยากนะครับช่วงนี้ถ้ามีนกตัวสู้นี่โอ้โหถือว่าโชคดีมากเนาะ เอาโดดไหม โอ้โยกดีขนาดเลย
สู้ดีเลยวะ
พับ
อืมอืม
เร็วๆ
โอ้มันตื่นเสียงเลย
มันตกใจคนก่อสร้างนะครับ ตรงนี้เขาเป็นไซต์ก่อสร้างนะครับไซต์งานก่อสร้าง เสียงเหล็กเสียงอะไรโพงเพลงโพงเพลงเราก็สะดุ้งหมด
มอไซค์
หูก็ไม่ค่อยดี พับเร็วๆโดดลง ถ้าเป็นเนี่ยสองทางนะ
หันแล้วหันแล้ว หันแล้ว
ถ้าเป็นเนี่ยสองทางนะมีสิทธิ์ได้แล้วเนาะเนี่ย อันนี้มันทางเดียวหันไปทางนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะ เอ้างวกซ้ายงวกขวาแล้วครับ
โดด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 
เอ้า โดดตัวเสื้อ
โดด อืมโดดเอา
นกป่าโยกดีครับพี่น้อง
เฮ็ดอีหยังบ่าวโว เอาโดดโดด
คอนอยู่ฝั่งนู้นคอนที่สวยไหมไม่ไม่อยากเหยียบหรือ
เหยียบหญ้าอยู่เลยเปลี่ยนค้อนใหม่เนาะโดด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 
เอาละเอาเท่นี้ละบัดนี้
โดดโดด
มันติดไหลลงกันเด้นะ
อืม โดดไหมโดด้ไหม
โอ ย
โดดไหม เหยียบหญ้าอยู่แล้วค้อนใหม่เนาะ ดูได้ได้ตัวเมียนะครับ
นกต่อจานเอ็มห้าสิบห้าสิบนะครับ เจ้าบาโวนี่ เป็นลูกผสมเนาะ
อืมมาเลย
บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
มาเลย
แต่ถามว่าเรื่องขันขันดีหรอกครูดี เป็นสายมาเลนะครับ เอ้า โดดบ่โดด มาแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ตัวใดเนาะบาดนี่ มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรกนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นคู่เขานะครับ ไปนู่นแล้วครับ ตัวนี้ไม่รู้ขันโยนกี่กุกนะครับ แต่ได้ยินเสียงขันอยู่ตรงต้นกระถินนี่ครับ เสียงดีอยู่เดี๋ยวผมเอาตัวลงมาดูกันครับ จานเดียมหมานแล้วครับพี่น้อง
ตัวแม่ก็มันได้
จักแม่จักผูแล้วนกต่อคน ยังมีอีกนะ
มี
คู่มันหรือเปล่าหรือว่ายังไง
จักตัวที่แม่ตีตะไลไหม
ตัวนี้ติดอะไรบ่
แม่เสียงดีดีเด้อ
เสียงดีแต่ตัวนี้เสียงหองดี
อืมถ้าหนูก็ส่งผม
นกจอยเนาะ
อืม
นกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียนั่นนะ ลูกอู้อู้อู้อยู่เนี่ย มาแล้วครับบาโวจัดให้ครับ
ตัวแม่
เนี่ยครับจานเอ็มแต้มตัวที่แล้วที่เข้าร่วมเนาะ
อืม
มันเป็นพะเนียดทางเดียวนะครับ แล้วแกเพิ่งเปลี่ยนคอนใหม่ด้วย ประเดิมคอนใหม่ได้บ่เนี่ย
แม่น
นี่ครับหมานะครับ
ตัวนี้แหละติดแต่ไรลืมๆมาโอ้เสียงดีอยู่เด้
ตัวตัวนี้ตัวคุมทินนั่นมา
แม่น
เนี่ยตอนแรกเห็น เหินฟ้าขึ้นตรงนี้ครับตีตะไลขึ้น วนไปวนไปตอนแรกก็เลยให้จานเอ็มย้ายมาอยู่เสานี้นะครับขึ้นเสานี้ เรียบร้อยเลยโอ้ควันขึ้นหน่อยคืองามเลยแท้ เป็นตะนกเหยียบดีเนาะ เออเขาทายอยู่เอ้าบาโบจัดแล้วครับวันนี้
เสียงดีแต่ตัวนี้ตีแต่ไรลืมมาเนาะ นกมันเป็นจ่อยๆ
นกจอยนะ นกไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแถวนี้มันไม่มีข้าวให้กินเนาะ
อืม
เป็นนกถิ่นสวนมะพร้าวนะครับ ป่ะนะ
อ่า
เพราะว่านกเจ้าของบ่ดีมัน
พู้นน่ะพู้นน่ะเอ้าคือ
คือให้แต่
คือว่าตัวแม่ <laughs>
ยังไม่แน่ใจนะครับบาโบไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียแต่ดุดุ
เออพู้นน่ะ พู้นน่ะ เออคือว่าตัวแม่คือโหดแท้
เนาะ
พู้นน่ะ
นกมันยังเด็กอยู่นะมันนะนะ
แม่นแม่นนกมันยัง
อืม
เอาบ่เปลี่ยนมันยังบ่จำเจน
เอา
เอ้าหมาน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 ครับ
มาแล้วครับมาแล้ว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 มาคนละแต้มแล้วครับ มาอีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง ก่อนกลับบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นนกสองกุกนะครับ อ่ะลมหวนจะทำแต้มได้อีกไหมครับ พเนียดระบบแก้ไขแล้วแล้วนะครับ มาสองเลยคราวนี้ ตัวหนึ่งเสียงโตกว่านะครับ เอาตีกันเฉยเลย เอา เรียบร้อยเป็นหนึ่งตัวแล้วครับ ตีกันดีนัก เหลืออีกตัวครับ อ๋ออีกตัวเป็นยังไง ตัวระแวงเลยครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ไม่รู้ตัวไหนครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นตัวเสียงแหบๆนะครับที่ได้ ลมหวนจัดแต้มสองครับ ตอนแรกแยกกับจานเอ็มนะครับ ว่าจะกลับบ้านแล้ว พอดีขี่รถมาเจอนะครับ ได้ยินเสียงพอดี คารมยังไม่รู้นะครับ ตัวนี้ แต่เสียงดีทั้งคู่นะครับ ที่มาตีกันเมื่อกี้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นอีกหนึ่งรอบนะครับเผื่อมาอีก ใส่นกเลี้ยงนกชำแล้วครับ เดี๋ยวใส่ห่วงขาตัวนี้ครับ นี่แหละครับไม้สวยครับไม้ตรงเนี้ย ตัวนี้ได้ไม่รู้กี่ตัวแล้วครับตัวเนี้ย <laughs> มาเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นแหละตัวนี้ไอคอนเนี้ย อ่ะลมหวน แอบมีบัวแต้มนิดๆนะครับ ตัวนี้ เสียงดีนะครับ พอดีผมจอดรถคุยโทรศัพท์พอดีจะกลับบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงนกร้อง หวนยังอยู่นะครับอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะลองขึ้นเจ้าลมหวนอีกสักรอบหนึ่งครับ เผื่อเขาเข้ามาร่วมนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นนกสองกุกหรือกุกเดียวนะครับ มันมีนกสองกุกตัวหนึ่งนะครับ ตัวแรกที่บินมานกสองกุก แต่ตัวที่สองไม่รู้นะครับ เอาละครับเก็บนกกันครับใส่ห่วงขาเลยตัวนี้